เอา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  จะออกมาไหมจะออกมาไหมจะออกมาแล้วเราไม่อยู่ค่ะไม่อยู่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะตอนนี้พาลูกสาวนะคะไปเดินเล่นนะคะ ดูนะคะลีลานะคะลีลา ไปไหนรอรอรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะออกมาได้ไปเลย ไปบุญมาทางนี้ลูก ดูค่ะน้ำก็ไหลยังไม่หยุดไหลเลยนะคะ ฝนตกหนักเมื่อเช้าก็ตกอีกนะคะ หาที่เล่นยากนะคะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ดูแม่หมวยกาดอาหารซะเต็มที่เลย ดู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  ดูนะคะดินทรายมากองกันไว้ให้นตุตะเล่นแล้วนะคะ <laughs> เตะเตะกากำลังตรัดมากเลยนะคะ เอาเอาเอา โอ้ยเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปอีกแล้ว <laughs> กล้วยหอมกล้วยหอมไม่อยู่ พาเดินเล่นออกกำลังกายกันนะคะ ดูนะคะออกมาข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ ขังต้นกล้วยหมดแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะลมพัด เย็นๆนะคะพาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ ไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ นะคะแล้วพาออกเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ สูดบรรยากาศข้างนอกนะคะ ไปไปไปพ่อวิ่งแล้วเอาวิ่งวิ่งออกกำลังกายกันนะคะแม่เหมยรีบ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 เร็ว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 เอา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 ตอนนี้เอาเอาใครจะวิ่งได้เร็วใครจะวิ่งได้เร็วแม่เหมย โอ้ยน้องใบบุญได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะพาเดินเล่นแล้วก็พามาอาบน้ำนะคะเย็นสบายนะคะ ได้สดชื่นนะคะ นะคะอาบน้ำให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะทั้งแม่เหมยและน้องใบบุญนะคะจะได้สดชื่นนะคะ เฮ้ยอาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อนค่ะ อาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ นะคะบรรยากาศนะคะ ดูแม่เหมยดีใจนะคะดีใจนะคะ นี่คืออาการดีใจของแม่เหมยนะคะ ดูตุ๊ตะของเราก็ นี่นะคะ ไม่อยู่นิ่งเลย นี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยนำหน้าทีมมาเลยนะคะนำหน้าโดยน้องใบบุญนะคะให้เธอดูนะคะดูนะคะ โอ้โหโอ้โหสำรวจพื้นที่นะคะ มาแล้วนะคะแม่แม่คะมาแล้วเร็วมากเลยนะคะ เร็ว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 มากๆเลยเอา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  โอ้โหกลับไปหาแม่ <laughs> กลับไปคืนแล้วนะคะดูดูดูท่าน้องท่าวิ่งน้อง สุดยอดเลยนะคะนี่สนมากๆเลยนะคะ ความน่ารักของน้องนะคะ ฝากครอบครัวน้องใบบุญนะคะไว้ในอ้อมกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ความน่ารักของน้องนะคะ ความสนความดื้อยืน ที่เดียวนะคะ ดูนะจะปีนอย่างเดียว มาแล้วมาแล้วเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน โอ้โห นี่ค่ะตอนนี้ก็เข้าบ้านแล้วนะคะทำความสะอาดไปออกกำลังกายข้างนอกมานะคะ วันนี้ก็จะพาน้องกลับบ้านแล้วนะคะ อืมต้องเล่นก่อนนะคะ ขึ้นเลยนะคะขึ้นเลยอ้าวเต็มที่เลยนะคะความสุขนะคะ เนี่ยค่ะได้ปลดปล่อยให้น้องได้ วิ่งเล่นนะคะไม่มีความสุขของตามภาษาเด็กเด็กนะคะ เนี่ยน้ำก็ยังไหลอยู่เลยอ๋ออ๋อเหลือต้นเดียวไม่อยู่อีกแล้วนะคะ อ้อมมาทางนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้โต๊ะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้พังพังพัง นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าเข้าเข้านี่นี่ ดู ไม่ยอมนะไม่ยอมนะอยากเล่นกับโต๊ะ จะพาเข้าบ้านแล้วนะ มาดูกันแล้วจะเข้าได้หรือเปล่าไปทางนู้นอีกแล้ว เอาเอาแม่หมวยจะออกมาแล้วพ่อ ถอยลูกถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวพาน้องเข้าบ้านนะคะถอยถอยถอยเข้าบ้านแล้วแล้วแล้วใบบุญเข้าบ้านลูกใบบุญเข้าบ้านวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ